ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มันชั่วช้ามาก อุ๊บ วิริยะ ทนไม่ไหว เผยแล้ว นิสัยแท้จริงตอง ยังเป็นประเด็นที่หลายคนยังให้ความสนใจ กรณีหญิงสาวที่ชื่อใบตอง มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนายพงศกรจันแก้ว หรืออดีตหลวงพี่กาโตะ หรือแลมโบ้ วัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งก่อนหน้านั้นที่มีการออกมาแฉคลิปเสียง กาโตะยืนยันเสียงแข็งเลยว่า เสียงน่าคล้ายตน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ จนสุดท้ายได้สึกออกมา และทั้งสองฝ่ายรับสารภาพว่าทำจริง โดยล่าสุดตองได้เล่าว่า ตนได้ไปถวายเพลกับอดีตพระ ได้มีการเดินชมวัด ตนได้เดินไปถามอดีตพระว่า ถ้าจะติดต่อวัดอีกต้องทำอย่างไง โดยมีการแลกไลน์ติดต่อกัน โดยอดีตพระมักจะทักมาถามบ่อยๆ ชวนคุยกับเธอ พอมีการคุยกันมากขึ้น ทำให้เปิดใจคุยกันมากขึ้น สุดท้ายมีการนัดแนะไปเที่ยวพักผ่อนกันบนเขื่อน ต่อมาพบว่าหน้าโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตอง มีการโพสต์ชื่อและเบอร์ติดต่องาน โดยพบว่าเป็นเบอร์ของนักปั้นคนดัง อุ๊บ วิริยะ พงษ์อาจหาญ ก่อนที่จะลบเบอร์และชื่อของอุ๊บ วิริยะออกไป ซึ่งคาดว่าน่าจะเกี่ยวกับกระแสข่าวดราม่านี้ ซึ่งทราบภายหลังว่าอุ๊บ วิริยะ ในส่วนของความสัมพันธ์ รู้จักกับแม่ของใบตองมานานแล้ว เห็นใบตองตั้งแต่เล็กจนโต นอกจากนี้ยังได้ปั้นน้าชายของใบตองเป็นนายแบบอีกด้วย ล่าสุดอุ๊บ วิริยะเปิดใจ ระบุว่ารู้จักกับคุณแม่ของใบตองมานานแล้ว ซึ่งได้ช่วยดูแล เพราะแม่เป็นคนฝากไว้ สำหรับประเด็นอีกฝ่ายขึ้นชื่อตนเป็นผู้จัดการส่วนตัว เพราะเขาขอมาอยู่ในสังกัดตน และอยากเป็นดารา ตนก็บอกได้สิ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาชื่อและเบอร์ไปขึ้นแบบนั้น พอรู้ตนจึงรีบบอกให้เขาออกไป ทั้งนี้ยอมรับรู้เรื่องราวนี้ของเขามาตลอด แต่ไม่เข้าไปยุ่ง เพราะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา แต่ก็ไม่เคยเข้าข้าง บอกตลอดว่าสิ่งที่ใบตองทำนั้นมันชั่วช้า อยากให้ทุกคนเข้าใจตนใหม่ด้วย ตอนนี้ใบตองเก็บตัวไม่ออกไปไหนแล้ว เพราะโดนถล่มทั้งตระกูล เรียกว่าอับอายมากๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้น คาดว่าโอกาสจะทำตามฝันในการเป็นดาราของใบตองคงจะยากแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ